หน้ากากปรับแสงอัตโนมัติโปโล รุ่น TN 9001 ดีไซน์ทันสมัย มีปุ่มปรับฟังก์ชันด้านข้างให้เหมาะสมกับการใช้งาน ปุ่มปรับความไวในการตัดแสง ปุ่มปรับ delay หลังจากตัดแสง สวิตช์ปรับใช้งานเชื่อมและงานเจีย ปุ่มเฉดปรับระดับความเข้มตอนตัดแสง ปุ่มปรับสายรัดให้พอดีกับศีรษะ หน้าจอกว้างพิเศษ มองเห็นชิ้นงานได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ใช้เลนส์เทคโนโลยีใหม่เรียกว่า True Color มองเห็นสีสันของชิ้นงานสมจริง ทำให้สะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้น ใช้ได้ทั้งงานเชื่อมและงานเจีย ช่างเชื่อมเลือกใช้โปโล